สวัสดีจ้าน้องรักนะได้มาคุยกันอีกครั้งเนาะขึ้นปี 69 พอดีตอนนี้พี่นั่งตั้งจอมือถือไว้หน้าโน้ตบุ๊กเพราะว่าโปรแกรมดูดวงเนี่ยต้องดูในโน้ตบุ๊ก เนี่ยมันเว็บนี้เป็นเว็บชื่อ AstroSage นะคะเป็นเว็บของพราหมณ์ฮินดู ซึ่งใครๆก็เข้าได้เว็บเนี้ยแต่ว่ามันแค่จะกรอกข้อมูลดูดวงไม่ได้เท่านั้นแหละถ้าไม่ได้เรียนมาแล้วก็คำแปลมันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดคำบรรยายพี่ก็เอาข้อมูลของผอ.บุ๋มผอ.บุ๋ม ใช่ไหมใช่ <laughs> ใส่เข้าไปแล้ว แล้ว กดแปลออกมาเป็นกราฟนี้ อันนี้เขาเรียกว่าพื้นฐานชีวิตนะ เป็นพื้นฐานชีวิต ตามพื้นดวงตามวันเกิดนะ บุญเก่าเยอะมากเลย เยอะมากขอบอกไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ย <laughs> ถ้าทำอาชีพถูกชะตานะรวยมหาศาลไปแล้ว แต่ว่า ในการดูดวงอาชีพเนี่ยมันจะได้แถมมาคือเรื่องคู่ครอง กราฟเนี่ยมันจะบอกให้รู้ว่ามีคู่บุญหรือมีคู่กรรมกี่คนเกิดมาเนี่ยถ้ามีคู่บุญอ่ะมันจะมีคนปรากฏตรงนี้ดาวของคู่นะจะปรากฏในช่องหมายเลขหนึ่งแต่ของผอ.บุ๋มเนี่ยไม่มีคู่บุญนะคะมีคู่กรรมอยู่ตามดวงนี่มี2 คน2 คนนี่คือเป็นเห็นชัดเจนส่วนคนที่3นี่แวบมาแล้วก็ไปนี่คือคู่กรรมนะแต่ว่าเมื่อเป็นคู่กันอ่ะ ไม่ว่าจะบุญหรือกรรมอ่ะมันต้องมาเจอกัน นะแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจะแต่งหรือไม่แต่งไม่สำคัญนะถ้าใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก็นับเป็นคู่แต่ว่า สองคนนี้เป็นคู่กรรมคือมาชดใช้กัน พอหมดวาระหมดเวลาหรือหมดบุญกรรมที่ผูกพันกันก็แยกกันไปนะแม้กระทั่งคู่บุญนะถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วไม่ต่อบุญอ่ะใช้บุญเก่าหมดคู่กันมาเนี่ยชีวิตรุ่งเรืองอยู่ดีมีสุขด้วยกันมาวันหนึ่งหมดบุญ ไม่ทำบุญใหม่ไงบุญเก่าหมดก็ต้องแยกกันอันนี้เป็นเรื่องปกตินะอันนี้มาในเรื่องอาชีพ ก็ ข้างล่างนี้ก็คือจะเป็นตารางอาชีพ นะจะปรากฏดวงดาวต่างๆถ้าแปลง่ายๆก็คือ เนี่ยมีดาวจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยคือดวงดาวนี้แทนอาชีพแต่ละอาชีพทีนี้ดวงดาวที่รวยกับมันจะบอกเลยว่าดาวนี้รวยดาวนี้รุ่งดาวนี้ร่วงนะชื่อของมันเนี่ยจะแปลอยู่ตรงนี้มันมีคำแปลรายละเอียดอยู่ข้างหลังแต่พี่แปลมาแล้ว ดวงนี้ มีดาวรวย2ดวง มีดาวรวย2ดวง อยู่นี่ อยู่ดาวอังคาร นะมานี่ดาวอังคารดาวอังคารนี่แทนอาชีพที่ เกี่ยวกับพลังงานดินน้ำลมไฟทั้งหลาย อันนี้เป็นดวงรวยอันดับ2อันดับ2หมายถึงกำลังส่งกำลังแรงลำดับ2ก็ถือว่าแรงนะถ้าดาวรวยอันดับ1เนี่ยชื่อดาวโลหินีแต่ในนี้ไม่มีของพี่มีโลหินี2ดวงแต่ในนี้มีดาวรวยอันดับ2มีจริงๆมี2ดวงมีดาวอังคารกับดาว ดาวอะไรอีกดวงนึง อีกดวงหนึ่งคือ ดาวพฤหัส ทีนี้มาดาวดวงแรกก่อน ดาวอังคารนี้เกี่ยวกับพลังงาน ดาวอังคารพลังงานดินน้ำลมไฟอะไรก็ตามที่เป็นของแข็ง นะถือเป็นธาตุดินอย่างเช่นวัสดุก่อสร้าง ก้อนหินก้อนอิฐดินอะไรที่เป็นก้อนๆเป็นแข็งๆแม้กระทั่งสบู่นี่ก็ถือว่าเป็นธาตุดินที่มันเป็นเนื้อๆนี่คือธาตุดินถ้าจะทำอาชีพ ที่เกี่ยวกับธาตุดิน ที่เป็นวัสดุอะไรนี่ก็ได้นะน้ำก็คือของเหลวทั้งหลายสินค้าที่เป็นของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มน้ำอัดลมแชมพู น้ำยาล้างจานอะไรก็ตามที่เป็นของเหลวถือว่าเป็นสินค้าธาตุน้ำนะธาตุลม ลมก็คือ อะไรอะที่มันต้องใช้งานโดยการเป่าลมเข้าไปเช่นยางรถยนต์ลูกโป่ง ห่วงแพเล่นน้ำอะไรต่างๆพวกนี้ที่มันต้องใช้ลมในการทำงานอันนี้คือสินค้าธาตุลมไฟก็คือ ที่มันมีแสงในขณะใช้งานมีแสงมีความร้อนนี่คือสินค้าธาตุไฟเพราะนั้นถ้าจะทำอาชีพเสริมที่เกี่ยวกับดินน้ำลมไฟถือเป็นดาวรวย ดาวรวยนะแต่จะเอาแบบดินหรือน้ำหรือลมหรือไฟก็เลือกเอาอย่างตัวอย่างลูกสาวพี่คนรองอ่ะ ไอคนโตนี่ขายประกันใช่ไหมไอคนรองเนี่ยดวงเขาอ่ะไม่มีดวงรวยแต่เขามีดาวรุ่งอยู่ในธาตุ นี้เหมือนกันอยู่ในกลุ่มพลังงานดินน้ำลมไฟพี่ก็ให้เขาไปหาสอบการไฟฟ้าการประปากรมธรณีกรมทรัพยากรอะไรแบบนี้นะปรากฏว่าการประปามันเปิดรับก่อนเขาก็ไปสมัครสอบครั้งเดียวได้เลยไม่ต้องใช้เส้นใต้โต๊ะบนโต๊ะใดๆทั้งสิ้นเพราะมันมีดวงนะมันถ้ามันมีดวงไปสอบปุ๊บติดเลยนะไม่ต้องใต้โต๊ะบนโต๊ะใดๆอันนี้คือการทำงานให้มันถูกดวง ทีนี้ดาวรวยดวงที่สอง ดาวรวยดวงที่สองดาวพฤหัส เป็นกลุ่มเกษตรจ้าอุ้ยบ้านนี้นะเขาถูกโฉลกกับกลุ่มเกษตร นะกลุ่มเกษตรทั้งนั้นเลยเนี่ยกลุ่มเกษตรก็เป็นดาวรวยอันดับ3รองจากกลุ่มพลังงานแต่ก็รวยรวยรวยเหมือนกันที่รองก็คืออาจจะใช้เวลานานกว่านิดนึงนะอาจจะนานกว่ากันสักครึ่งปีหรือปีหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่รวยรวยของเราอ่ะของแต่ละคนไม่เท่ากันนะจ๊ะบางคนเนี่ย มี10 ล้านยังไม่รวยเลย บางคนนี่มีล้านเดียวก็รวยแล้วมันอยู่ที่ว่าพื้นฐานเราอ่ะเท่าไหนอย่างพี่พื้นฐานเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยลูกตาสีตาสาเนี่ยมีล้านหนึ่งนี่ก็รวยแล้วนะ <laughs> ใช่ไหม ตอนนี้ก็จัดว่ารวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เป้าหมายเราว่าเราอยากมีสักเท่าไหร่ ถ้าเราไปถึงเป้าหมายนั้นแปลว่าเรารวยแล้ว อันนี้ในกลุ่มเกษตรเนี่ยกลุ่มเกษตรก็คือ <coughs> พืชและสัตว์ แต่ด้วยเหตุที่ผอ.บุ๋มมีบุญเก่ามาเยอะเธอไม่สามารถทำงานเกี่ยวกับสัตว์ได้ขายชีวิตสัตว์จะเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อะไรไม่ได้นะจ๊ะ ทำแล้วเจ๊งเลยต่อให้มันถูกชะตาก็เถอะเพราะว่าบุญน่ะมันสแกนบุญมันสกัด บุญเก่าที่มาเนี่ยเขาไม่ให้ทำบาปไม่ว่าจะเลี้ยงสัตว์ไปขายเลี้ยงเพื่ออาชีพมันถูกกฎหมายแต่มันผิดศีลธรรมนะ ตีไก่ก็ไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันทำร้ายเขา เพราะฉะนั้นข้าให้เน้นไปที่พืช แต่ว่า บอกว่ากำลังวางแผนร่วมกันใช่ไหม ชอบเลยแหละ ถ้าดวงถูกเกี่ยวกับเกษตรเนี่ย เพราะว่า ถ้าเรามี ที่ดินสักหน่อยหนึ่งนะ แล้วทำการเกษตรไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย ด้วยบุญเก่ามันจะดึงเราไปหาพืชที่ ถูกเวลาในเวลานั้น คือ ผลผลิตออกมาจังหวะโบ๊ะได้ราคาพอดี มันจะเป็นแบบนั้น อ่ะ ทีนี้ ตอนที่2คือต้องตัดตอนไม่เกิน5นาทีต่อ1คลิปอ่ะ ไม่งั้นมันส่งออนไลน์ไม่ได้นะ ส่งเข้าแชทข้อความมันไม่ไป มันหนักเกิน อ่ะ ก็มาต่อเรื่องดาวเกษตร พี่อยากโฟกัสเรื่องดาวเกษตรแหละ เพราะไอ้เรื่องดินน้ำลมไฟคงไม่ใช่แนวของพวกครูอย่างเราเนาะ <laughs> ให้ไปขายไอ้อิฐหินปูนทรายวัสดุก่อสร้างมันก็คงไม่ใช่อ่ะ คิดว่านะ เดาเอง แต่นี้ในเรื่องเกษตรเนี่ยมันน่าจะได้เป็นไปได้มากกว่า ถ้าอยากจะทำอะไรเป็นงานเสริม ไม่ใช่ เป็นงานหลักหลังเกษียณนะ ให้มุ่งพุ่งเป้าไปที่การเกษตร การเกษตรเดี๋ยวนี้โอ้ยมันพัฒนามากเลย ความที่พี่ไปเที่ยวที่ต่างๆเยอะที่เป็นแลนด์มาร์กเนี่ย เขามีสวนสวนหนึ่ง เขาสามารถทำสวนนั้นน่ะให้เป็นแลนด์มาร์ค เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ปลูกดอกไม้ ปลูกอะไรให้คนเข้าไปเช็คอินถ่ายรูปแล้วเก็บค่าเข้าอ่ะ ยังอยากทำแบบนี้เลย แต่เราไม่มีที่อ่ะ ถ้ามีสัก5ไร่อย่างเงี้ย 3ไร่ก็ได้นะ ที่เขาทำ อะไรอ่ะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ คาเฟ่ในสวน เป็นคาเฟ่ในสวน เพราะผอ.นี่ถูกโฉลกกับน้ำด้วยใช่ป่ะล่ะ ทำร้านกาแฟทำคาเฟ่ในสวนน่ะ ได้เลย มันจะทวีคูณ2เด้ง คือมันจะเหมือนดาวรวยเอา2อันมา match กันน่ะ มันได้ทั้ง2อย่าง มันเข้ากันได้ มันเข้ากันได้ ทีนี้เกษตรเนี่ย แนวโน้มในยุคปัจจุบันนะ หมอดูทุกสำนัก พวก FC ที่ออกช่องทีวี ช่อง YouTube สื่ออะไรทั้งหลายเนี่ย จะพูดเป็นแนวเดียวกันเลยว่า โลกยุคต่อไปนี้ ธุรกิจอื่นๆจะซบเซา อสังหาที่ดินจะซบเซา จะขายยาก เพราะว่าคนน่ะเริ่มเก็บเงินสด แต่สินค้าเกษตรมันเป็นอาหาร นะ มันเป็นอาหาร มันเป็นพืชหลัก ซึ่งคนทั้งโลกต้องกินสินค้าเกษตรเท่านั้นที่จะโตได้ ไม่ตาย สินค้าอื่น ธุรกิจอื่นอาจจะตายได้ ธุรกิจก่อสร้าง ธุรกิจรับเหมา ร้านค้าต่างๆนี้เจ๊งได้ ตายได้ แต่ เกษตรทั้งหลายไม่ตาย การที่จะไม่ให้ตายก็คือคนทำต้องมีความรู้ให้มันทันสมัยด้วย ทำแบบชาวนาปลูกข้าวยันแก่ไม่รวยนะ นั่นก็อาจจะไม่ถูกดวงกับเขา กับเขาทำไม่เป็น เขาเอาแต่แบบรอคนมารับซื้อ ซึ่งก็ถูกกดราคาใช่ไหม แต่อย่างถ้าเราทำนะ ทำอะไรที่เราตั้งราคาเองได้ ไม่รู้ว่าลูกชาย <laughs> ก็มีดวงเกษตรเนาะ ลูกชายเธอก็ดวงเกษตร แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้ไปทำอะไร ปลูกอะไรขายอะไรต้องมองแนวโน้มนะ มองแนวโน้มว่าต่อไปนี้ควรจะเป็นอะไรแล้วปลูกให้เป็นแบบเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะ ไร้สารนะไร้สารมันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะมันก็ใส่นะแต่ว่าเก็บในระยะที่มันหมดสารแล้วอะเก็บในระยะปลอดภัยอันนี้คือสินค้าเกษตรเพราะฉะนั้นทำสวน ทำไร่ ทำคาเฟ่ในสวนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแจ๋วมากเลยวันหลังเสร็จเมื่อไหร่จะไปเที่ยวนะ <laughs> เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปเที่ยวเมืองกาญอะที่เขาประมาณ10ไร่อะเขาทำทุ่งดอกไม้อะนะเคยเห็นพี่โพสต์ไหมเขาทำทุ่งดอกไม้อะแล้วเขาก็ขายกาแฟในนั้นแล้วก็เปิดแบ่งส่วนพื้นที่บางส่วน ให้ชาวบ้านอะไปขายผักขาย ผักผลไม้อะไรน่ะมันอยู่บ้านนอกไงนั้นชาวบ้านเขาจะเอาผักปลอดสารมันมาขายในนั้นแล้วมันได้ราคากว่าไปนั่งขายตลาดนัดอะเนื่องจากเป็นนักท่องเที่ยวอะน่ะนี่คือแนวทางนะให้โฟกัสไปที่การเกษตรเลยแล้วเดี๋ยวยังไงจะถามอะไรเดี๋ยวค่อยถามมาอีกทีนะจ๊ะ <laughs> อ่า